สี่ทิ่มหลังนำลูก ทิ่มหลังเจ้าของ ไปโน้มตัวเองไปซะก่อนแล้วค่อยนับ ทิ่มหลังเด้อลูกเด้อ
สอง สาม สี่ ห้า
กลางไปจนถึงหนึ่ง หนึ่งมันสิมีสองหนึ่งลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง แล้วก็ลงไปหนึ่ง โน้มไปเจ้าของสบายหลัง แขนตึง
หนึ่ง สอง สาม
แล้วก็เอาส้นมือใส่ มือเปิดประตูลม โน อยู่ตรงหนึ่ง อย่าเอามือกลับขึ้นมา วางใส่หนึ่ง เอามือทับกันบัดนี้ เอามือทับกัน โน อย่าเบี้ยว ให้นิ้วตรง ฟังล้อ ลูกล้อ นิ้วกลางตรงกระดูกไขสันหลัง ฟัง เหลียวเบิ่งแม่ เอากดโน้มบัดนี้ นับ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง
ห้า หนึ่ง
นิ่งไว้ ยกมือทั้งเทิงขึ้น ยกมือทั้งเทิงขึ้น เอามือทั้งเทิงสอดเข้าไปในมือ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เลื่อนส้นมือขึ้นมาให้มันอยู่หนึ่ง เลื่อนส้นมือขึ้นมา แล้วก็เลื่อนมือมาทับ โน ขึ้นมาหนึ่งทั้งเทิง โน้มมาเนี่ย โน้มไปทางหน้า
หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หนึ่ง ยกมือทั้งเทิงมาใส่กลางบัดนี้ ให้มันถึงกลาง ลูกกลางอยู่ไส กลางเลื่อนขึ้นมาอีก กลางน่ะ ขึ้นมาอีก เอาเลื่อนมือขึ้นมาทับบัดนี้ โน้ม
หนึ่ง
อย่าเบี้ยวตัวเอง ตัวตรงๆ โน้มไป ตัวโน้มไป เบิ่งเจ้าของในกระจก
สอง สาม สี่
ห้า หนึ่ง ยกมือมาใส่สี่บัดนี้ เอาเลื่อนมือนั่นมาทับ โน้มให้ตัวเองสบายหลัง ตีนบ่ยก ทิ่มหลัง
หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า สี่ เอานิ้วโป้งกดใส่ตรงสะบัก ตรงหม่องลูกค้าอยากได้บัดนี้ เลื่อนตัวเองลงมา หัวเข่ายังอยู่ขอบที่นอน อย่าเอามือออก อย่าเอามือออก ตรงที่ลูกค้าอยากได้ ลูกค้าต้องบอก อย่ากดเอง เอานิ้วโป้งใส่บัดนี้ เอานิ้วโป้งใส่หม่องลูกค้าอยากได้ ลูกค้าอยากได้หม่องไหน เอานิ้วโป้งใส่บัดนี้ บ่งอนิ้วแบบนี้มันสิถืกเล็บ โน ตั้งปลายนิ้วแบบนี้ ชี้นิ้วแบบนี้แนบ ชี้นิ้วกดใส่หลัง อ้าว เลื่อนตัวลงมาใส่หมอน เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลง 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 อ้าว ดันบัดนี้ ส้นเท้าก้น ก้น ก้นชิดส้นเท้า อ้าว ดันทิ่มหลัง ยูเข้าลึกๆ ยูแฮงกว่านี้ อย่าก้ม เบิ่งเจ้าของในกระจก ก้นบ่ยกขึ้น ก้นบ่ยก เอาดันเข้าบัดนี้ คนสวย คันกดสองข้างหนูก้มหน้าลง ให้มันเข้าขึ้นหู ก้มลงหลายๆ ก้มลง เอาดัน เอาแขนราบลำโต เอาแขนราบลำโต แขนราบลำโต คนรอเขาเจ้าอยู่ตรงพุ่น จับให้พี่เบิ้นเบิ้งไหม เอาแขนรับลำตัว ให้มันถึกเอาดันบัดนี้ ดันแขนตึงๆยู่เลื่อนตัวเองออกมาอีก เลื่อนออกมาอีก ให้มันสบายหลังเจ้าของนางลงใส่ก้นหลายๆ แอนน่ะเบิ่งเจ้าของในกระจกให้เจ้าของสบายต้นคอ ดันเข้าไปลึกๆให้มันสบายต้นคอคือยังเฮานวดให้ลูกค้า ให้มันห่อนขึ้นหัวเด้อลูกอย่าเร็วเลือดลมสิตีกัน นับ1 ถึง 5
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
คนสวยแขนหนูลาบลำตัวดีๆ จัก3 เทือหรือ5 เทือ ถ้าบ่ฮ้อนขึ้นหัวระวังปัญญาอ่อนเด้อลูกเด้อ
หนึ่งสองสามสี่
เอาบัดนี้เอาส่วนมือดันแบะมือออกทั้งข้างบัดนี้ส่วนมือดัน เอาส่วนมือดันจังซี่ เนี่ยแบะมือออกทั้งข้างนั่งลงคือเก่า ตั้งส้นตีนขึ้นดีๆ ดันยู่ให้ตัวเองสบายหลังทิ่มหลัง มืออย่าแบ ยู่ไปหลายๆยู่
หนึ่งสองสาม ห้า
เบิ่งให้มันขึ้นหัวเด้อลูกเด้อ เอาบัดนี้อีหล่าเอามือมาวางตาที่สาม เอามือมาทับกันอยู่ตาที่สามเอานิ้วโป้งกดมาเนี่ย เอานิ้วโป้งกดเลื่อนตัวลงมานางเทพธิดา กดเข้าไปเลื่อนหมอนออกมาน้ำลูก เลื่อนหมอนออกมาหมอนรองหัวเขาไม่ได้เก็บหัวเขาเจ้าของ เอานิ้วโป้งกดใส่หมองลูกค้าอยากได้ไปเนี่ยนางเทพธิดาลง ดัน เอานิ้วโป้งยู่เขาแห้งๆทิ่มหลังเจ้าของลูก อย่าก้มหน้า อย่าก้มหน้าเห็นยังพอลูกเอามือไปทางหลังลูกเห็นยังลูกพอเอามือไปทางหลังจุดมันก็จะเลื่อนแม่นบ่พอเอามือทางหน้าจุดมันก็จะเลื่อนมาอีกบ่องนึงเห็นยังที่นี่น่ะเอาดันมาเนี่ย ดันเอาออกให้ได้ลูก
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
คนสวยถ้าบ่ขึ้นหัวระวังหนูปัญญาอ่อนเด้อลูกเด้อ ถ้าบ่ขึ้นหัวระวังหนูปัญญาอ่อนลูก
แข็ง
บัดนี้เอานิ้วโป้งมาทับกันข้างเดียวลูก เอานิ้วโป้งมาทับกันข้างเดียวหันหน้าไปทางพุ่นบัดเนี่ย คนสวยหันหน้าไปทางพุ่น หันไปหันไปหลายๆ หันไปหลายๆเอายู่บัดเนี่ย
หนึ่ง สองสาม
เอามือหนึ่งยู่หัวบัดเนี่ยเอามือหนึ่งยู่หัวยู่หัวไปทางพุ่น ยู่หัวไปทางพุ่นเอามือนี่กดบัดเนี่ยเอานิ้วโป้งกดยู่ไปหลายๆข้างนั้นก็ยู่แขนตึงๆลูก
หนึ่ง
บ่แม่นยู่ข้อหักข้อไปจังซี่ลูก ยู่ไป ข้างนี้ก็กด
หนึ่ง
ให้มันยืดข้อลูก
สองสามสี่ห้า
คันเป็นทั้งสองข้างเขาก็เปลี่ยนข้างให้เขาเจ้าหันหน้าทั้งนี้ หันหน้าทั้งนี้กดคือเก่าเอานิ้วโป้งกดคู่ก่อน นิ้วโป้งกดสองข้างก่อน
ตรงนี้เลยพี่
เอานิ้วโป้งกดสองข้างก่อนลูกนิ้วโป้งสองข้าง
กดลงไปก็คือ
บ่ยกตัว ทิ่มหลังเจ้าของ
หนึ่ง
นั่นแหละเอาออกให้กันให้ได้ลูก ดันทิ่มหลังเจ้าของลูก
หนึ่งสอ สาม
ประมาณจาก3 ถึง 5เทื่อ
ห้า
ให้ขึ้นหัวเด้อลูกเด้อบ่ขึ้นหัวบ่ได้ลูก คันบ่ขึ้นหัวระวังงูปัญญาอ่อน
สอง
เอาอันต่อมาเอามือดันยู่หัว
ห้า
เอามือยู่หัว เลื่อนตัวเอง เอานิ้วโป้งดันตั้งนิ้วโป้งใส่ดีๆข้างนี้ยู่หลายๆ เอานิ้วโป้งโยงมือจังซี่ลูกโยงมือแบบนี้ เอาดัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอามือกดหัวไว้เอาท้องแขนไปกดบัดเนี่ยเอาท้องแขนไปกดใส่จังซี่บัดนี้ลูกโนบ่แม่นเอามือนี่กดหัวไว้ มือนี่จับหัวลูกเอาท้องแขนไปกดใส่ตรงบ่าบัดนี้ เอาขึ้นไปทั้งเตียงเลย เอาหัวเข่าขึ้นไปตรงนี้แหละ เอามือกดหัวเอาท้องแขนใส่จังซี่บัดนี้ยกตัวขึ้นบ่แม่นเอาไปวางใส่ตรงพุ่นเลยเอากดบัดนี้ยกตัวขึ้น กดลงแล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี
แล้วก็หงายมือหงายจังซี่บัดนี้ลูกหงายจังซี่นี่
่ห้า
บ่ความลงเอากดความลงกดลง กดโน้มโน้มไปอีกโน้มตัวเองไป
หนึ่ง
1 2 3 4 5แล้วก็หงาย บ่แม่นลูกกดจังซี่อยู่เนี่ยเอากดลงกดโน้มโตมากด โน้มทิ่มหลังเจ้าของ มือข้างนี้ก็กดให้ถนัด เอามือลงมาจับแขนลองเบิ่งดู เอากดลง ยกตัวขึ้น
หนึ่ง
ขวามือจังซี่ก่อนลูกขวามือจังซี่ก่อน
สองสาม
กด
หนึ่งสอง
อย่าเพิ่งถอนแขนเด้อ
สี่ห้า
เอา แล้วก็หงายจังซี่บัดเนี่ย หงายแล้วก็คลายโอบ่ โอบ่ บัดนี้เอาน้ำมันใส่มือบัดนี้ ลูกหลานก้มหน้า ก้มหน้าดีๆเอากระดาษเอานั่นเช็ดซะก่อนลูกเอาเช็ดแอลกอฮอล์ซะก่อนเกลื่อนมันหามีเกลื่อนลูก เช็ดแอลกอฮอล์ตามข้อตามหยังซะก่อน เช็ดแอลกอฮอล์เด้อลูกเด้อระวังเรื่องกากเกลื่อนเข้าใจความหมายบ่ระวังเชื้อโรคเพราะว่าทุกมื้อนี่เชื้อโรคหลายแล้วก็ปิดฝาแอลกอฮอล์ไว้ลูก ปิดแอลกอฮอล์อย่ามันระเหยลูก เช็ดตามหลังหูตามหยังหมู่นั่นน่ะลูก เอามือจับไอ้ถนัด เอามือจับเอามือจับ ดึงเสื้อลงนั่นแหละบ่เช็ดยาวๆ เช็ดวาดยาวๆกดแห้งๆลูก กดแห้งๆอย่าเร็ว กดแห้งๆลูกนึกถึงเกลื่อนมันอยู่ตรงใดแน่กากอยู่ตรงใดแน่เข้าใจความหมายบ่ คนมีกากมีเกลื่อนแถวไล่ผมแถวหยังมันน่ะอันตรายเด้อลูกเด้อเสร็จเรียบร้อยลูกเอาน้ำมันใส่มือบัดนี้ เอาน้ำมันใส่มือ ถูฝ่ามือให้ฮ้อนบัดนี้ ถูฝ่ามือให้ฮ้อน ถูเอาน้ำมันวางใส่มือถูฝ่ามือให้ฮ้อนบัดนี้ลูก ถู ถูฮ้อนไปวางใส่ซีกับกลางบัดนี้วางใส่ซี วางจังซี่ลูก วางใส่ซีคอผู้เฒ่าเรียนแล้วยายมันถึกผ้า ยายมือถึกผ้า แล้วก็นับ1 2 3 4 5 มือประกบ 1
หนึ่งสองสามสี่ห้า มือประกบหนึ่ง
เอาฝ่ามือถูอีก สลับมือบัดนี้ลูกสลับมือ1 2 3 4 5มือประกบ 2ถูอีก
สองสาม ห้ามือประกบสอง
1 2 3 4 5 มือประกบ 3
หนึ่งสองสามสี่ห้ามือประกบสาม
เอามือประสานบัดนี้มือประสานแบบนี้ประสานแบบนี้บัดนี้บีบใส่ซี่บัดนี้ บีบเขาแห้งๆบีบแล้วก็ดึงขึ้น บ่เร็ว บีบลงเสีย1 4 1เป่าน้ำ4 1แล้วก็มากลาง1บัดนี้กลางใส่ต้นข้อ ต้นข้อกลางนะเอามือประสานดีๆมือบีบกันดีๆ กลาง1 1 5 2อยู่ตรงผม1 5 2 1 5 2 1อย่านวดลงเด้อลงไป4
หนึ่งห้าสอง หนึ่ง
2บัดนี้ลงไปใส่4 4อ่ะ4 2
สี่สอง
กลาง 2กลาง 2 1 5 2 2
กลางสอง หนึ่งห้าสอง
ลงไป4 3 4 3
สี่สาม
กลาง3
กลางสาม
1 5 2 3
หนึ่งห้าสองสาม
เอาส่วนมือมาวางอยู่หัว เอาส่วนมือวางอยู่หัว เอาสี่นิ้ววางใส่สี่ ส่วนมือกดแน่นๆเอาส่วนมือกดแน่นๆเอารีดบัดนี้เอาปลายนิ้วรีดขึ้นมา เอาปลายนิ้วรีดแบบแม่จังซี่นี่ลูกรีดจังซี่4ถึง1 2 1
สี่ถึงหนึ่งสองหนึ่ง
เอาส่วนมือกดแห้งๆเลื่อนส่วนมือมาอีกเลื่อนส่วนมือมาอีกเลื่อนส่วนมือมาอีก เอา4ถึง1 2 1
สี่ถึงหนึ่งสองหนึ่ง
4ถึง1 2 3เทื่อลูก
สี่ถึงหนึ่งสอง
จัก3เทื่อลูก
สี่ถึงหนึ่งสาม
แล้วบัดนี้กด1 2บัดนี้กด1 2ดึงแขนตึงๆบัดนี้ ยัดไก่ใบหูนะปากงูสิเบี้ยว1 2อยู่ตรงไหล่ผมนะลูกเอาดึงอยู่ตรงกลางสมอง
ครับ
ดึงบัดเนี่ย ให้มันห่อนออกตาลูก1 2 3 4 5 1 2
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองหนึ่ง
4 5 1 2 1จัก3เทื่อลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสอง
ดีดหลังเจ้าของน้ำเด้อลูกเด้อเดี๋ยวปวดหลังดีดหลังลูกดีดหัวไหล่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดีดหัวไหล่แอนหน้าเอิกเลยลูก แอนหน้าเอิกคนรอ
สาม
แอนหน้าเอิกจังสิมันจะปวดหลัง
อ๋อครับ
เอากดใส่หาบัดนี้นิ้วมือทับกันกดใส่หามือทับกัน จกลงไป1 2 3 4 5สลับมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สลับมือ
หนึ่งสองสามสี่
แล้วก็กดหัวบัดเนี่ย
ห้า
กดหัวจังซี่กดลงไปแห้งๆหยุม หยุม แล้วก็มาหยุมกลางมาใส่จอมขวัญบัดนี้เอามือสอดลงไปในผมบัดนี้สอดเข้าไปในผมเลยบ่สอดเข้าไปตรงจุกที่น้องผูกนะลูก เอามือใส่ตรงจุกเลย
อ๋อ
จุก สอดเลื่อนตัวออกมาบัดนี้เลื่อนตัวลูกออกมาเอาหมอนออกมานำ เลื่อนมาเอาดึงบัดนี้ ดึงมาเลยลูกนางเทพธิดาลงนางเทพบุตรลง ดึงบัดนี้ดึงแง่งๆมันจะหายปวดหัวลูก ดึงมาเลยอย่ากระชากลูกบ่แมน บ่แมนลูก ลูกหลานนอนลงดีๆอย่ากระชากลูกเอาสอดเข้าไปดีๆ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงแขนตึงๆดึงอย่าดึงยกขึ้นลูกดึงมาทั้งลูกอย่าดึงยกลูก เออ